สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็มาสั่งเล็กแหน่พี่น้องเมือ่อเห็ดคอกหมูพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นฝากเงินมาให้ยประนางเพิ่นฝากเงินมาให้เมือ่อเห็ดคอกหมูเพิ่มเติมพี่น้องไม่หาซื้อฟันหาซื้อันวะหับแน่หับแน่ไอเขยมโทรมานะมันอะไรอะไรพูดเหมืนอนจะอะไรยัง,ง เบาเอาอยู่ห่างเชีาโค้งรถกลังกำลังกำลังจ,งจังเล็กลังชิเมื่อเออเออเอาสอบนึงดงอย่เมื่อสิใจดอกปูนเบิร์บอมาสั่งเล็กพี่น้องเบิดไปสี่ลาหน,นึ่งซนเดินสีหาหนึ่งแน สีลาหนึ่งแสนหาซิปันก็นเป็นเงินกีกบกัเงินบาทกัตรงคูนเขาบอเขาคูณหกแปดแมนไ่นได้แต่อันนั้นได้พี่น้องเลยมาซื้อมือนี่สีลาหนึ่งแสนบะหาซิปหอวซิปหน่อยพันมือแสนหลานหารหกสิบแปดเนาะ หกพันหนยสบาทหึราคาชิปสตัวนั่้อยศ้าตัวนี้เกสบาทแล้วจริงๆคลองก็จะเอออืมปะตงร้านเนี่ยเราหอาชิปมีกล้องแท้เมือนี่ืมลืมครับเอาค้องแท้คือประทามใช่ไหเชื้อผาญน่ะเออเอาจงลงอย่าลืมค้องแท้เด้อสิไม่ใช่หรอไแล้ว พูดย่าได้ของแถบเอาเล็กหน่อยลง<ช>มาซื้อของ,ของพี่น้องเลยซื้อมาสั่งเล็กรากามาซื้อของน้ำพี่น้องใช้เบิร์นทั้งหลังพูดเดิ้ลพี่น้องแดงจริงคือมันคือโคกสีขาวพี่น้องเอ้ยจะเมื่อหัยสีเข่าราคาพ่นห้ามให้มูพ่าป่าเพิ่นสีซีเขา่า ไปบดห้ามน้ำเด้พี่น้องไขมูอะไรพี่น้องมูในคราะห์อะไรก็จะมาได้ซื้อห้ามเขากระทั่งได้สีเข่าห้าพ่อมเลยขอบคุณลลายเด้อป้าซื้อห้องสีเข่าไว้บดห้ามไขมูแล้วกันจะคล้องกับได้สีเข่าน้ำพ่อมวมาชิบอะไ้แกเข่าไปซีทั้งมือแม่นเนาะเทากับซีเข่าห้าแล้วกันได้ห้ามพ่อมอีกคันเด้อแล้วจะจึงขึ้นห้านนะจะเรียอดเพราะแห้งจะมือขึ้นอันนี้อะไรจะบอกด้วยว่าเสียงหืมหืมนะอันนี้กำลังลงมืออ่ะพี่น้อง เป็นของป้านังเพิ่นนนาะพี่น้องน,องนองให้ซื่อนี่ทั้งสั่งเล็กพอดีเมือนี่เบิดยอยู่ยหมื่นกวบาทเลยคกซีน่ะเป็นเงินบาทน่ะหนึ่งมืนสองพันหรอบาทพี่น้องหนึ่งมสองพันหรอยบาทกซีชีเข่านะกซีน่อยน่ะรุ่นดีเพิ่นวเีย่ยนะเาคิดงเมื่นโอ้ประมาณยู่บนแหลงานวันเกิ ชักเดียวกำลังลงเมื่อม่เงื่อนคล้ายเครื่องถา เล็กไปจอดอันไหนเด้พี่น้องจอดอันคอกแม่พันธุ์มันนะเพราะว่าหมูเขามันกลใกล้ถึงเวลาสิได้ขายแล้วฮะสิตบแม่พันธุ์มันเขาเด้พี่น้องแม่พันธุ์มันเมียนขอกกระลึมมันเองมาใส่กระลึมมันเองมาหอดเทือนแล้วพี่น้องโคกสีเข่าบดฮะ เออของแค่ข้าเจ้าอ่ะแบบแบบงามอุ้ยส่วยโรนน่าปัสันขั้นแันชี้เขากับวาสสันเออมาหอเทือนและจ้าจะเอาใบเท่อนจะก่อนพี่น้องเพราะว่าฮะ ถุงใส่ห้ามมันอะไรนี่เขาเอาใช่ใส่ห้ามใส่อยังมันอะไนี่เพราะใหญ่เอ้ยเสืออนะันนาห้านเคยเสือในห้านอันบ้านนี่เบิร์ตเขาะว่าอีกประมาณสามชิ้มือมันมามาแบบเสืออนะันน่ะมันเบิร์ตเลือดตะแค้นสัแนแค้นยาวน่ะแบบห้องมอใจน,นั่นรออีกเจ้าสามชิ้มือชิ้ไปจอ่อหายไปปักซองได้ได้แน่นอนบมดตรงงา,านบมได้ห่างมันเบิร์ตเพราะว่าเสือขั้นคือแบบห้องมอใจน่ะซื้อแต่ห้านนั่นพอเป็นเสือห้านที่เขาเห็ดมาโดยเฉพาะอันนั่นนะเออ เดี๋ยวก็เลยท้าข้อมือได้ใช่มาเข่าปอีกประมาณช่องซัมมือชอกายบอกสองเห็นแล้ชื่ซื้อมาเวียนไห้ดอกชื่อน้ำมันมาเเนี่ัไหน เออเขาคันนะมีตัวน,น้อยๆนะครัเขาบอากฮะเออเขาบอากฮะปะกันถ่ายตัวนาวสัน่นน้อยๆนะหัวมันก็น,น้อยตัวนัยนะน้อยน,ะนักเลยพี่พ่อกับพี่มันชิบาวจากเถ้ากาสร้างเครื่องสีข่าวฮะของไทยเลย นี่คือมดบ่อดเลยไปไฟแดงเลยได้จนที่ไหนชิล้องพี่น้องเลยล่องขกสีใหม่ <c oughs> อันนี้เขาอะนะเฮาพี่น้องเขาตู้ข้าเจ้าบ่เอาเขาอันนะมันตกะนาวเทียนนะเพอร์ไม่ได้ไร โูกแค่ผูกก้นมันแบบหลีอ่ะได้พอได้ห้ามมันลงแล้วพี่น้อง มไมนะ่ห้ามมาลงไลน์อไลน์เลยเบิงดู่ะผ่านอยู่บ่เบิงดู่ะเออเบิงซะก่อนนะมันผ่านอยู่บ่เทสชิ้นขาก่อนไหมมันลงไว้วมันบบนูนมันดีมันลงไว้มันเยบออีกกล้ามหนึ่งเบย ขวดี้อเลยคดีงามน่เป็ข้าข้อมูบอไวมันใส่ซองรอบเห็ดก็เห็ดซองรอบช่นยังฉ่ำม่น้อยน้อยองรอบมัมามาสู่การถนลองคือเก่าพี่น้องเป็นได้ขาดอยู่ข้เก่าวน ทานอยู่บ่โอ้ยบดห้ามขาดบ่น่ากันอะไรซองหลอบดกูอันนแหละขนงชีน่อยนั้นบ่มีอะไรหลอบเดียวดอกบดห้ามกันเลยอเดี๋ยวเราผปั่นก้เขาปั่นไว้ฝน เบื่อนะเห็นเขากะับมาได้ห้ามหมดเยโอ้ยกะสับนีแต่ให้ห้ามจซื้อมากเลยมันจะจ้างแน่มหมนทำตัวนาอันนี้กระเขานอไม่ยั้งนะแลกอ้วกอู่นะไม่ยังไปใช่เลยเราหายตัวเลยเราเป็ดใหญ่นะว่าใช่จะ เป็นอะไรโอเคอย่บอกว่าได้ไปเปลี่ยนบ่เจเปลี่ยนนครับเห็เป็นไงเขามตักเนี่ลปราาเนี่ยเราีงีไอยู่แล้วมันหนาวเนาะแล้วเขางามมาบดบึงกขึ้นอยังมนะ ไม่เคยได้กุกสีตาบากขาดด้วยกเคยได้กุกสีป่ะยังเงิงเด้เทำอฮก่มาด้วยพวกาอยู่หันไปขี่มาอยู่พอืออหุ้ยมาเหเป็นต๊ะลัง มาฉีดเผิ่ต๊ะล้างหุ้ยปวดวะนด้นมันลงลทั้งสีข่าพี่น้องทั้งอัน โบนทำไหหมูพี่้องเอ้ยขอขอคุณละลายเดอป่าเด้อไหอยู่ดีไม่แห้งเรล่ำเรื่อยๆนะทีการง,งานก็นกให้เจริญนลุงเรื่องกว่าเก่ามาันๆเฮงๆ หาค่อมก็ให้มันมานยเ่งเด้อท่อมทํามันออกข้างนั้นบาลรใจเสียดีนตั้งมันอันนี้อนอเอ,มอามาล่องมืองเจอราคาหมื่นสองหาร้อยเขาเอิน 10, หมื่นหาและต่อค้าเจ้าพี่น้อง ราคาหนะึ่งหมื่นหาอันนี้นะราะคาราคาหมื่นหาต่อข้าเจ้าพี่น้องเลยได้หมื่นสองหาร้อยไปสั่งเลขกาหกพันหนึ่งร้อยจักป่าปลายมันลืมไหม ใช้กระเป๋าแล้วใช้กระเป๋ามาใส่ข้อทะเลนะห้ามมันกระลงทะเล ทำมีอะไรไปนอง